โอเคก็สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง IN Overall นะครับก็ วันนี้เราจะมา ติดตั้งตัว GPS นำทางสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้กันน้ำเป็น IPX7 นะครับก็สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้นะ ตัวนี้จะเป็นสามารถ รับรองApple car play นะครับกับ Android Auto ได้ตัวหน้าจอก็เป็นขนาด 5 นิ้วนะครับสามารถมองเห็น GPS ได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ควบคุมพวกเพลงพวกอะไรได้ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัว ฐานสำหรับติดตั้ง ตัวจอ GPS นะครับ ก็จะเป็นบอลเมาส์ประมาณ 1 นิ้วครับ ก็สามารถหา บอลเมาส์มาให้ได้ ซึ่ง ในกล่องนะครับมันจะมีแถมตัวนี้มาให้ เราติดตั้ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสำหรับใครที่มีบาร์นะครับ มีบาร์ก็ ใช้เป็นตัว เหล็กตัว เหล็กตัว C แบบเนี้ย ใส่กับบาร์ได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่ เอาไปติดตั้งกับตัวหูกระจกนะครับ ก็ตัวนี้ก็ได้อยู่ สามารถติดตั้งกับหูกระจกได้เลย ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ โอเคครับต่อไปเราจะทำการ เดินสายกันนะครับก็ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้แขวนเสื้อนะครับในการนำทางตัวสายไป แล้วก็ใช้เทป พันนะครับ โอเคเราก็ใช้ไม้แขวนเสื้อดึงขึ้นไปที่คอแฮนด์นะครับ เราจะดึงขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ ในส่วนของไฟนะครับตัวนี้จะให้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับเชื่อมต่อกับตัวแบตเตอรี่มานะครับซึ่งเราจะ เอาสายตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับขั้วแบตเตอรี่ ก็คือสายสีแดงก็เชื่อมต่อกับขั้วสีแดงแล้วก็สายสีดำก็เชื่อมต่อกับขั้วลบนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์12 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ จริงๆตัวในกล่องก็แถมเป็น USB A นะครับสำหรับเสียบกับ รถที่มีช่อง USB A ได้เลยนะครับ สามารถจ่ายไฟจาก รถที่มีช่อง USB A ได้เลย จะได้ไม่ต้องเดินสายไกลเกินไปนะครับต่อไปนะครับเราก็ ไขน็อตบริเวณที่ ครอบแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เดินสายเข้ามา เพื่อต่อกับขั้วบวกขั้วลบนะครับ พอเมื่อเราถอดน็อตเสร็จแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลย โอเค ก็จะมีขั้วแบตเตอรี่อยู่ครับขั้วบวกขั้วลบ ทีนี้เราก็ หาช่องที่ เราจะ แทงตัว ไม้แขวนเสื้อลงไปนะครับ โอเคครับเราจะสอดไม้แขวนเสื้อไปบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหน้าเราก็จะเอาออกมา บริเวณ ตรงช่องตรงนี้นะครับ โอเคครับต่อไปเราจะ ทำการเก็บไปตัวนี้ไว้ด้านบนนะครับ ไว้ด้านบนตรงนี้ ก็ เดี๋ยวเราจะ สอดสายตัวนี้ ลงมาด้านล่างก่อนนะครับ โอเคครับ เราก็สอดสายตัวนี้ลงมา แล้วก็ดึงมาให้สุดนะครับ เราจะได้เก็บตัว หม้อแปลงตัว power ได้นะครับ ส่วนหม้อแปลง power เราจะติดไว้แถวๆนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ เก็บสายกัน นะครับ ต่อไปเราก็เอาตัวเทปดำนะครับ พันไว้กับไอตัว ไม้แขวนเสื้อนะครับแล้วก็ ดึงกลับไปที่ช่องแบตนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็ดึงได้เลย โอเคครับเราก็ดึงตัวไม้แขวนเสื้อที่เรา พันไว้เมื่อกี้นะครับดึง กลับมาเลย แล้วก็ตัวสายมันก็จะตามมานะครับ ก็ทีนี้ก็แกะตัว อันนี้ได้เลย แกะตัวเทปดำได้เลย โอเคครับ มาแบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็ นำตัวขั้วสีแดงกับขั้วสีดำไป เชื่อมต่อกับตัวแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวต้องปอกสายให้มัน ยาวนิดนึง โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการ ปอกสายให้ยาวกว่าเดิมนิดนึงนะฮะ ก็ ลองวัดระยะดูนะครับว่า ได้หรือเปล่า ก็ถ้าไม่ได้เราก็ อาจจะต้อง ปอกเพิ่มเติมนะครับให้มันยาวกว่าเดิมนิดนึง ต่อไปนะครับพอเราปอกสายแล้วนะครับก็ ทำการ ติดตั้งสายกับตัว ขั้วแบตเตอรี่นะครับ เราจะเก็บสายสักนิดนึง เดี๋ยวถ้าสายยาวไม่พอเราก็ขยับมันสักอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ยาวสายยาวพอดีแล้วนะครับแล้วก็เก็บสายนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวปอกตัวปลายสายให้ยาวนิดนึงแล้วเราจะได้ สามารถ ใส่กับขั้วแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็ระวังเรื่องสายขาดนิดนึงนะครับ โอเคครับต่อไปเราก็เริ่มไขน็อตทีละฝั่งนะครับ ค่อนข้างแข็งเลยครับ โอเคครับก็เราเชื่อมต่อ สายกับขั้วแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทำการเก็บสาย ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปประกอบ ด้านบนกันเลยนะครับโอเคเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เชื่อมต่อสายเรียบร้อยนะครับก็ไฟขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ต่อไปเรามาเก็บสายกันนะครับ โอเคต่อไปนะครับเราจะติดตัว ยึด บอลเมาส์นะครับกับตัวบาร์จับนะครับ ตัว car play นะครับก็ติดตั้งกับตัวบาร์ ของตัวGTR นะครับตัวนี้สำหรับตัว car play นะครับก็อันนี้เราสามารถ ใช้งานได้ลื่นไหลเลยนะครับ ก็อย่างนี้จะมี Google Map เราก็ พิมพ์ค้นหาได้เลยครับว่าต้องการไปไหนอย่าง เซ็นทรัลเวิลด์หรืออะไรก็ได้ เซ็นทรัลนะครับ ก็ เซ็นทรัลเวสเกต ก็สามารถ เริ่มต้นนำทาง
ตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมู่บ้านศิลารมณ์
ได้เลยนะครับ ตัว GPS ตัวจอนะครับก็จะมีลำโพงด้วยเหมือนกัน แต่ก็อาจจะไม่ค่อยดังมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวนี้ราคา 3,700 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใน description นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ